สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมหลังจากวันนั้นเนี่ยนะครับผมที่เราได้เคยทำคลิปพูดถึงเครื่อง Gripen และเครื่อง เอฟ สิบหก วี ที่ทางกองทัพไทยจะเลือกซื้อเนี่ยก็ได้มีนะครับผมน้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนี่ยถามผมว่าพี่เจษแล้วสเปคของเครื่องบินสองลำนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันแตกต่างกันขนาดไหนช่วยทำคลิปเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยได้ไหมขอมาก็จัดไปนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าสเปคที่เราจะพูดถึงเนี่ยเราจะขออ้างอิงจากสเปคบนกระดาษจากแหล่งที่มานะครับผมของเว็บ Lockheed Martin และ Saab ผู้ผลิตเครื่องบินดังกล่าวซึ่งใช้งานจริงเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมาครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจากนะครับผมอายุปีที่มันถูกผลิตขึ้นมา เอฟ สิบหก วี นะครับผมหรือบล็อก เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง เนี่ยโผล่ออกมาให้เราเห็นครั้งแรกนะครับผมในปี สองพันสิบสอง ในงานสิงคโปร์แอร์โชว์ซึ่งก็อาจจะถูกผลิตออกมาก่อนหน้านั้นนะครับผมในระยะเวลาหนึ่งในขณะที่ Gripen E หรือ F เนี่ยนะครับออกมาในช่วงปี สองพันสิบห้า แต่เครื่องบินทั้งสองลำนี้เนี่ยนะครับผมก็จัดว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า กันทั้งสองลำเพราะจริงๆเนี่ยมันเป็นเครื่องยุคที่สี่เนี่ยนะครับผมที่ประกอบด้วยเทคโนโลยีหลายอย่างที่ใช้งานในเครื่องยุคที่ห้าบางสำนักก็เรียกว่า โฟร์ plus เรื่องต่อมาเรื่องของราคาซึ่งในปัจจัยราคาเนี่ยนะครับผมเราขอเอาราคาของการจัดซื้อทั้งหมดเนี่ยนะครับผมหารกับจำนวนตัวลำเลยเพราะนอกจากราคาตัวเครื่องแล้วเนี่ยนะครับผมยังมีในเรื่องของค่าการบำรุงรักษาการฝึกนะครับผมและอุปกรณ์อื่นๆอีกเพราะฉะนั้นวัดอย่างนี้เนี่ยง่ายที่สุดนะครับราคาที่ทาง Lockheed Martin เสนอขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาทตกต่อลำเนี่ยนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณลำละ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านในขณะที่ทาง Saab เนี่ยนะครับผมเสนอขายให้ในราคา หกหมื่น ล้านบาทตกต่อลำเนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณลำละ ห้าพัน ล้านในเรื่องต่อมาเรื่องของขนาด เอฟ สิบหก วี จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า Gripen นิดนึงนะครับ เอฟ สิบหก วี เนี่ยความยาวตลอดลำจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดหก เมตร ความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้า เมตร และความกว้างถึงปลายปีกเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดเก้าหก ในขณะที่ Gripen E เนี่ยนะครับยาวประมาณ สิบห้าจุดสอง เมตร สูงประมาณ สี่จุดห้า เมตร และกว้างประมาณ แปดจุดหก เมตรทำให้นะครับผมน้ำหนักตัวเปล่าของ เอฟ สิบหก วี เนี่ยก็มากกว่า Gripen ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม ในขณะที่ Gripen เนี่ยนะครับผมมีน้ำหนักอยู่เพียง แปดพัน กิโล ซึ่งอันนี้เนี่ยคือน้ำหนักของเครื่องบินเปล่านะครับและถ้าพูดกันถึง payload ล่ะที่สามารถบรรทุกนะครับผมอาวุธต่างๆเพื่อไปใช้งานได้เนี่ยน้ำหนักสูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่ เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย กิโลกรัม ในส่วนของ Gripen เนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย โดยที่ เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับผมมีจุด hard point ที่ไว้ติดตั้งอาวุธและอุปกรณ์เสริมพวกนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด จุด ในขณะที่ Gripen เนี่ยนะครับผมมีอยู่ สิบ จุดด้วยกัน ความเร็วสูงสุด เอฟ สิบหก วี จะทำได้ประมาณมัค ส องจุดศูนย์ห้า ซึ่งจะเร็วกว่า Gripen นิดหน่อยนะครับผม Gripen จะทำความเร็วได้ประมาณมัคสอง พิสัยปฏิบัติการ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ เนี่ยนะครับผมเขาบอกว่ามีพิสัยปฏิบัติการอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ กิโลเมตร ในขณะที่ Gripen เนี่ยนะครับผมมีพิสัยปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ของ เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับผมจะเป็นเครื่อง Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย พี ดับเบิลยู สองสองเก้า อี อี พี ซึ่งเครื่องของ Gripen เนี่ยนะครับผมจะเป็นเครื่องจากบริษัท General Electric รุ่น เอฟ สี่หนึ่งสี่ จี อี สามสิบเก้า อี นั่นเอง เรดาร์ครับผมส่วนนี้สำคัญ เรดาร์ของ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ เนี่ยนะครับจะเป็นเรดาร์ของ Northrop Grumman ซึ่งก็เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงนะครับผมในการสร้างอากาศยานและอาวุธนำวิถีหลายรุ่น โดยรุ่นที่ติดตั้งมาใน เอฟ สิบหก วี เนี่ยนะครับผมก็คือรุ่น เอ เอ็น เอ พี จี แปดสิบสาม เอส เอ บี อาร์ ในขณะที่ Gripen เนี่ยนะครับผมจะใช้เรดาร์รุ่น พี เอส ศูนย์ห้า เอ Raven ซึ่งก็เป็นเรดาร์ที่ทันสมัยทั้งสองลำเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันถึงอาวุธบ้างดีกว่า ว่าได้เคยมีการทดสอบนะครับผมการใช้งานอาวุธอะไรกันมาบ้างแล้วในเครื่องบินสองลำ เริ่มกันที่นะครับผมอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศหรือ Air to Air Missile กันก่อน เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับผมจะสามารถใช้งานอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder จรวดนำวิถีด้วยความร้อนพิสัยใกล้ที่ใช้งานกันทั่วไป เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM อาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศเกินระยะตามองเห็นหรือ บี วี อาร์ ซึ่งเป็นจรวดนำวิถีด้วยเรดาร์พิสัยกลาง หรือที่เราอาจจะรู้จักกันในชื่อของ Slammer หรือ Fox ทรี นั่นเอง แล้วก็ยังมี เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสามสอง ASRAAM อาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ที่มีความทันสมัยมากที่สุดรุ่นหนึ่ง และนอกจากนี้ยังมี ไอริส ที ซึ่งก็เป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้เช่นเดียวกัน เป็นสัญชาติเยอรมันนะครับผมถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแทนที่ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder เนี่ยแหละ ต่อมาเครื่อง Gripen ล่ะสามารถใช้อะไรได้บ้าง จากที่ถูกทดสอบมาแล้วนะครับผมเช่นเดียวกับ เอฟ สิบหก วี Sidewinder นะครับผม AMRAAM และรวมไปถึง ไอริส ที ก็สามารถใช้งานบนเครื่อง Gripen ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้เนี่ยยังได้มีการทดสอบนะครับจรวด Meteor ซึ่งเป็นจรวด Beyond Visual Range หรืออาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศที่เกินระยะตามองเห็น ที่จัดได้ว่าเป็นหนึ่งใน Air to Air Missile ที่แพงที่สุดในโลกเลย แต่ด้วยความแพงนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็มีความล้ำสมัย และพิสัยปฏิบัติการที่ไกลมากๆ ต่อมาเป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นกันบ้าง เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับผมก็จะสามารถแบกระเบิดได้มากมายหลายประเภทนะครับผมตามบทบาท Multi Fighter ไม่ว่าจะเป็น Air to Ground Missile รุ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด HARM และรวมไปถึง Cruise Missile อย่าง เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าสี่ และ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด ด้วย นอกจากนี้นะครับผมยังมีระเบิดรุ่นต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จี บี ยู สามสิบ สิบเก้า ระเบิด Paveway JDAM นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้ง Rocket Pod และ Cluster Munition ได้อีกก็คือหลากหลายบทบาทจริงๆ แล้วทางฝั่งของ Gripen ล่ะ ถ้าเป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับผมก็สามารถปล่อยได้คล้ายๆกับ เอฟ สิบหก เลย ไม่ว่าจะเป็นระเบิดรุ่นต่างๆที่เราได้พูดไปเมื่อกี้ และ missile เอ จี เอ็ม แต่ก็มีอาวุธอีกบางประเภทนะครับผมที่ Gripen เนี่ยได้เคยทดสอบในการใช้งานมาแล้วแต่ยังไม่เคยทดสอบใน เอฟ สิบหก ว่ามันสามารถใช้งานได้ด้วยกันไหม อย่างอาวุธประเภท เค อี พี ดี สามห้าศูนย์ ซึ่งเป็น cruise missile นะครับผมสัญชาติสวีเดน และจรวดต่อสู้เรืออย่าง อาร์ บี เอส สิบห้า อีกด้วย แต่เอาเป็นว่าในหมวดหมู่นี้เนี่ยนะครับผมหลายอย่างเนี่ยมันสามารถใช้งานด้วยกันได้ขึ้นอยู่กับการทดสอบ และการตั้ง configuration ต่างๆ แล้วถ้าพูดถึงอาวุธของกองทัพอากาศไทยเนี่ยเกือบทั้งคลังแสงเนี่ยนะครับผมก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก หรือ Gripen ก็ตามนะครับอาจจะมี อาร์ บี เอส สิบห้า ที่เราได้มาตอนซื้อกับ Gripen ล็อตที่แล้วเนี่ยที่อาจจะยังสามารถใช้งานกับ เอฟ สิบหก บ้านเราไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นอาวุธอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น AMRAAM หรือ Sidewinder IRIS-T เนี่ยและรวมไปถึงจรวด Python ของอิสราเอลด้วยก็ใช้งานได้สบายนะครับผมสำหรับ เอฟ สิบหก วี และ Gripen E เช่นเดียวกัน อาวุธอย่างสุดท้ายเนี่ยนะครับผมที่อาจจะไม่ค่อยได้มีการใช้งานสักเท่าไหร่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับผมอย่างปืนกลอากาศของทั้งสองลำเนี่ยในส่วนของ เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับผมจะเป็นปืนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรรุ่น เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ซึ่งก็มีอายุเก่าแก่มากๆแล้วนะครับ ถูกใช้งานมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่ก็เพียงพอนะครับผมถ้าเกิดต้องใช้งานในการ dogfight ต่อสู้ในระยะประชิดจริงๆ ในขณะที่ Gripen เนี่ยนะครับผมมีปืนรุ่นที่ใหม่กว่านิดนึงนะครับผมและมีขนาดที่ใหญ่กว่าหน่อย อย่าง Mauser บี เค ยี่สิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ซึ่งก็นี่แหละครับผมเป็นสเปคคร่าวๆบนกระดาษนะ ขอย้ำว่าบนกระดาษของเครื่องบินสองลำนี้ โดยที่ถ้าเกิดถามว่าลำไหนดีกว่ากันจริงๆเนี่ยก็ต้องถามว่าเราวัดกันจากปัจจัยไหน อย่างบางเรื่องเนี่ยนะครับผม เอฟ สิบหก อาจจะดีกว่าก็จริง แต่บางเรื่องเนี่ย Gripen ก็ฟังดูแล้วอาจจะคุ้มค่ามากกว่า หลักๆเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของราคานั่นเอง ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตถามทุกคนเลยแล้วกันนะครับผมว่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงสำหรับเครื่องบินสองลำนี้บ้างว่าอะไรดีกว่ากัน ต้องขอย้ำนะครับผมว่าไม่มีผิดไม่มีถูก เพราะอย่างที่เราบอกไปว่าจุดข้อดีเนี่ยเราก็สามารถมองได้คนละด้านนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็คอมเมนต์ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยแล้วกันเนาะ วันนี้เนี่ยขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ